วันนี้นะ เราจะไปหาหมอฟัน เวลาฟันพี่ดีหลุดออกมาพี่ดีทำอะไร
This was my final tooth that fell out.
โอ้ย
Now open his mouth.
ฟันสวยมากเลย
Two more minutes, you're halfway through.
ตอนนี้คือเหมือนเพิ่งโผล่มาจากเหงือกได้แบบน่าจะได้อาทิตย์กว่าๆเอง
Hey, we're in Soi Ari.
ไม่เคยได้ออกจากบ้านแล้ววันนี้เหมือนแบบเป็นการเปิดหูเปิดตาออกมาเที่ยว แล้วก็กระเตงลูกมาด้วย
เฮ้ยมะม่วงมันใหญ่ขนาดนี้
Demi, it's a giant mango.
ว้าวชอบแป้งนิ่มมากกว่า แข็งนี่มีเต็มตัวแล้ว
ลองได้ไหมอ่ะ
Yes, I want to eat right now.
หามิลเชคช็อกโกแลตให้ดิแลนไม่ได้ มันมีแต่ช็อกโกแลตแฟบ
Daily
Dean's
Plus. Yeah.
Show me your teeth, Dylan. Wow, how many teeth fell out?
Six. พี่ดีน้ำลายเต็มหมดเลยนี่เลย
What happens when your teeth fall out?
You get grown up teeth.
When your teeth fall out, what do you do?
You put it in a box. The tooth fairy gives me a gold square.
A what?
A gold square.
Okay, show us. Demi, you know Dion has two teeth now?
Yeah.
Can you show me his teeth? ขอดูฟันหน่อยได้ไหมครับดิออน
ทำตอนไม่ให้ดู
ดิออนพี่ดูสิ คะ
See how many gold squares I have?
Can I see your teeth? เดมี่ฟันเคยหลุดยังคะ
ยัง
ยังไม่เคยเหรอคะ อยากให้มันหลุดไหมเอาเหรอทำไมอยากให้หลุดอ่ะ
อยากให้ฟันโตๆขึ้นมาเหมือนพี่ดี
อ๋อจะเป็นฟันจริงฟันใหญ่เลยใช่ไหมดูสิ เวลาฟันพี่ดีหลุดออกมาพี่ดีทำอะไร ฟันที่หลุดออกมาอยู่ไหน
Put it in the box and then put it under my pillow at night.
And then what do you get?
A gold square like this.
Show us.
This was my final tooth that fell out. That made me cry super hard.
<laughs>
Dion, stay still.
How many teeth does he have now?
Two. You see, I open his mouth. Let me stop. Open. Open. Don't do it like that. That'll hurt Dion.
Dion, can I see your teeth?
No, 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 no. No.
ขอดูฟันดิออนหน่อย
Dion put his leg on my bed. Go, go, Dion. Go, go. No, touch the door. You are got hurt. No. No, no. He's just gonna try and escape. No. No. No.
โอ้ยเจมี่ปวดชนแล้ว
We are the dinosaur.
Is he okay now? เลิกดูดีออนหายแล้วนะโหพี่ดีดูแลโอเค วันนี้นะ เราจะไปหาหมอฟัน เพราะว่าญาติของ daddy เขาเปิดคลินิกหมอฟันอยู่ที่ซอยอารี
Can Dion look too? Can doctor
Yeah.
look Dion too
Yeah.
too?
So we can all look at your teeth at the dentist. How about that, okay? You want to try that?
Yeah, I want doctor to look two teeth for Dion.
Yeah, I want a dentist to see his teeth, and I want the dentist to see your teeth and Dylan's teeth. โอเค เราจะไปที่คลินิกของญาติเราเองนะ น้องปิงปองกับน้องหญิงก็เปิดอยู่แถวซอยอารี
เดี๋ยวเราจะไปให้คุณหมอฟันดูซิว่ามันแข็งแรงสะอาดดีหรือเปล่า
แล้วก็แถวซอยอารีก็มีของกินเพียบเลย
No,
พวกขนมเครป
I have four.
แล้วก็อาหารต่างๆ ก็น่าจะหาอะไรให้กับทุกคนกินได้นะ You gonna have fun today, Dylan?
Yes, because I don't have no space.
Ready to go?
Yeah, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีปิงปองสวัสดีครับ เป็นไงจ๊ะเปิดนานยัง
เปิดได้ประมาณ 6 เดือนแล้ว
Mommy, can you wear it?
ค่ะ
6 เดือน
โอ้ 6 เดือนยังใหม่อยู่เลย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะ เอาดีออนมาเช็คฟันหน่อยวันนี้มี2ซี่แล้ว
Dylan, what are you doing? Stop.
ค่ะ
ซึ่งดิแลนดูขอดูฟันหน่อยสิ
Mommy,
ดูเลย
ดูซิ
sorry.
เป็นไงครับ
โอ้ฟันเต็มปาก
โอเค
ฟันเต็มเลย
เลย
นี่ฟันจริง ฟันนมนม Let's go inside.
Alright, let's go.
โอเค baby go.
ฟันดูแข็งแรงดีนะ
No,
ฟัน สวยมากเลย
you're not my balloon.
แต่ว่าข้างหน้าจริงๆก็ห่างไปหน่อย
ค่ะ
จากปกตินะคะ อาจจะต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่อื่นก็ดูแข็งแรงดีค่ะ
อืม
สะอาดดี แล้วก็การเรียงตัวก็ดูปกติดี อ่ะเข้าไปเลย เข้าท่านั้นเลยเหรอ Can I take a look at your teeth?
You get to see all of them, the one that will come out in the future.
Ah, okay, let's do it.
Wow, let's see your teeth.
กี่ขวบแล้ว How old are you already?
4.
4, I see. Wow. So that's why you haven't lose any teeth. Usually, like, people start lose teeth at 6. So you still have all the baby teeth, very strong one. ยังไม่ถึงวัยฟันหลุด <laughs> ต้องรอไปก่อน ก็อย่างของน้องๆค่ะ เดี๋ยวเราแบบขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์ก็ได้ เพราะว่าถ้าดูแล้วไม่มีฟันผุเนี้ยเราก็เคลือบฟลูออไรด์ทุก 6 เดือนจะได้ฟันแข็งแรง
อืม
Do you like strawberry?
Yes.
Okay.
When I'm a baby, I eat strawberry.
อ๋อ your baby you eat strawberry.
Ah.
<laughs> ก็ ดิ
All right, let's do it.
Tickle tickle <laughs> tickle tickle.
Yeah, that's very good. That's very good.
โอ้โห
Wow.
clean จริง
Wow. Okay. That's it. That's it. Okay, let's go ahead and rinse.
แม่เอาบ้วนปากลูก
I just standing in there and I had to put these things in my ears, and I also had to stand here by this and just stand still.
Okay, so we can see the x-rays of your teeth like right here. See that? That's cool.
Okay, Demi, lay back down first.
พร้อมไหม
We're gonna put some strawberry stuff on your teeth. Yum, yum. Yummy.
Yeah.
<laughs> Yum.
อีกนิดนึง
นี
ไปก่อน
่
Ow.
กัดเลยโอเค
Uncle ปิงปอง
เดี๋ยวรอ4นาทีนะ
Uncle ปิงปอง
4 นาทีพี่หมอช่วยจับ
อาตี
ฟลูออไรด์รสสตรอเบอรี่
ย
Yum, yum.
Yum yum.
าม
This way now your teeth is gonna be very strong.
ช่วยสับเวลา
Yeah.
2นาทีแล้ว2นาทีแล้ว
2 more minutes, you're halfway through. Nice, nice.
เดมี่ตกลงกลัวหรือว่าโอเคไหมตอนเนี้ย
น่ารัก อันนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วอร่อยแล้ว
โอเคแล้ว
ดีขึ้นแล้วอร่อย
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
เก่งมากเลย
Yeah, this is your uncle. This is Uncle Ping Pong.
เดี๋ยวเราเอาออกแล้ว
I'm actually your uncle.
Your uncle.
Okay, you can open now. It's done.
No uncle. It's done.
Ah.
Good job.
Wow.
Yay.
Okay, now you wanna close your mouth and spit it out.
โอเคไหม
เสร็จแล้
Great.
Good job.
Can you give us a 10 with your uncle?
ว
Thank you.
Can I see your beautiful teeth now?
Good job.
Can I see your white teeth?
Nice and strong.
Mmm.
Wow.
ค่อยๆนะลูกอย่าทำน้องร่วงนะลูก เอ้ย
All right. Oh my God, you're caring.
ไโอ้เก่งจังเลย
Hold him, hold it, hold him.
Hello. Hello.
เนี่ยฟันมีสองซี่
ไหนขอแอบดูดิแอบดูนิดนึงนะ
ไหนดูซิลูก
ไหนดูหน่อย โอ้แลบลิ้น ไหนฟัน
เดี๋ยวมันอยู่เฉยๆก่อนนะ
เอ้เอาเพิ่งขึ้นเลย
นี่ไงสองซี่สองซี่
เอ๊ beautiful
อ๋อสุดยอดสุดยอด
จริงๆต้องมีมากกว่านี้ไหมครับ
ตอนนี้คือเหมือนเพิ่งโผล่มาจากเหงือกได้แบบน่าจะได้อาทิตย์กว่าๆเองก็เลยยังไม่ได้เริ่มต้องแปรงแล้วไหมคะตอนนี้
เพิ่งโผล่เลย ค่ะค่ะ จริงๆจากช่วงนี้ใช้เป็นผ้าขาวบางอะค่ะ
อ๋อโอเคเหมือนที่เวลาเช็ดกระพุ้งปากอะไรเขาก็ใช้อันนี้ถูๆไป
ค่ะคลุมนิ้ว ใช่ใช่แล้วก็เสร็จเราก็แบบเอาชุบน้ำอุ่นนะคะถูๆแค่นั้นเลยใช่แล้วก็
โอเค
Here we go.
อุ้ยเห็น แล้วข้างล่างข้างล่าง
Here we go.
เปิดหน่อยเปิดหน่อย
เอาไปแล้วเอาไปดู
อ่ะอ่ะอ่ะ
ฟันหน่อยได้ไหม เย้
<laughs> ลิ้น
เด็กเล็กอะค่ะส่วนใหญ่ก็จะดูแบบเน้นๆว่าการทำความสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟันขึ้นมาได้ตำแหน่งโอเคแต่ว่าไม่ต้องถึงขนาดว่าก็ตัวอะไรแล้วจำนวนฟันเขายังน้อย
ครับ
น้อยเกิน
อยู่อะไรเงี้ยใช่
อย่างดีแลนเวลาฟันแท้เขาขึ้นมามันดูมันห่างมันเป็นแบบฟันอย่างนี้ใช่ไหมคะคือเห็นเขาบอกว่าปกติเนี่ยคือคนจะดัดฟันเนี่ยคือช่วงวัยรุ่นไปแล้วแต่เดี๋ยวนี้เห็นพี่แมทบอกว่าดัดได้ตั้งแต่เด็กๆ
ค่ะ ค่ะ อันเนี้ยเหมือนเราจะเริ่มดูตั้งแต่ประมาณ7ขวบถ้าเริ่มแต่เด็กมันจะช่วยลดความซับซ้อนของปัญหาตอนโตอะไรเงี้ยคือมันจะมีเครื่องมือหลากหลายสำหรับเด็กที่จะแบบไม่เหมือนผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กเขากำลังโต
ครับ
เขาก็จะมีการเติบโตของแบบขากรรไกรบนขากรรไกรล่างอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คือหมายความว่าถ้าฟันจริงเนี่ยเขา
อืม
ของดีแลนมันจะมีขึ้นข้างล่าง
อืมอืม
แล้วก็ข้างบน2 ซี่4ซี่
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าถ้าดัดเนี่ยคือเราจะดัดแค่เฉพาะอันนั้นหรือจะดัดตั้งแต่ฟันน้ำนมที่เหลือด้วยคะ
อ่า ก็ส่วนมากจะดัดเฉพาะฟันแท้ค่ะเหมือนติดด้านหลังที่เป็นฟันกรามแท้ แล้วก็ติดด้านหน้าที่เป็นฟันแท้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเริ่มดัดตั้งแต่เด็กๆเลยก็ตอนวัยรุ่นอาจจะไม่จำเป็นจะต้องดัดแล้ว
ใช่จริงๆมีเคสที่แบบว่าไม่ต้องทำแล้วก็มีอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางเคสก็คือแบบทำง่าย ขณะที่แบบบางเคสถ้าปล่อยไว้ก็คือแบบจะฟันไม่ขึ้น หรือว่าขากรรไกรแบบว่าโตไม่ปกติแล้วก็นี่เป็นฟันทั้งหมดในปากเลยนะคะ ก็จะเห็นตั้งแต่แบบฟันกรามที่ขึ้นแล้วนี่ แล้วก็ฟันล่างเขาที่ขึ้นมาแล้ว อันนี้ที่กำลังขึ้น
นี่นี่ดิแลน look ที่เพิ่งหลุดไปเนี่ยเห็นไหมมันกำลังขึ้น This is your gum right here.
Oh.
This is the one that's coming out.
ใช่แล้ว
เนี่ย
They're
Oh.
มาแล้วนี่เดี๋ยวมันจะปุ๊บ
inside, they're coming up.
But I don't feel them.
Fortunately, we have some teeth coming up.
Yeah, I know, it's underneath. Yeah.
<laughs>
<laughs>
Fortunately, something is coming up.
Yeah.
That's a good news.
But
<laughs> You won't know it's underneath, but you can see it.
I keep putting my tongue on it, so that's why they can't get up.
<laughs> They'll come out, they'll come out.
<laughs> เอาลิ้นดันมันจะได้ไม่ขึ้นมา
How can I get?
อันนี้คือฟันแท้กำลังขึ้นมา
อ๋อนี่ไงดิแลนนี่ไง มันกำลัง the adult teeth are underneath, so they're gonna push this one out.
โอ้มัน เห็นเลยเนาะ
These two.
Right, yeah.
ปุ๊บมาเลย
โอ้
นี่คือฟันแท้เขาจะใหญ่กว่าฟันน้ำนม อันนี้พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะค่อยๆบีบฟันแท้เนี่ยให้มันปิดเข้ามา
อ๋อโอเค
ใช่เพราะฉะนั้น
ก็คิดว่าไอ้ช่องที่มีตอนนี้มันอาจจะโดนปิดเองใช่ไหมฮะธรรมชาติ
ใช่ใช่ค่ะ
เฮ้ยถือว่าเป็นการหาหมอฟันที่entertain ดีมากๆเลยนะวันนี้
ช่วยแพนดูทางนู้นค่ะ
I got a lot of
ปกติจะกลัวแล้วจะเบื่ออยากกลับบ้านนี่คือแบบว่าอยู่ยาวได้เลยโอ้โห
โอ้ โอ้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 
ปิงปองปิงปอง จริงๆแล้ว Smile Hub ก็คือไม่ใช่แค่เด็กเล็กกันนะ ทุกเพศทุกวัยเลย
ค่ะ
ใช่ทุกเพศทุกวัยก็เรียกว่าเป็นทั้ง
ใช่ไหม
family ได้เลย
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นที่จัดฟันที่สามารถมาได้ทั้งครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าดูตั้งแต่แบบเด็กเล็กเลย แล้วก็เด็กวัยรุ่นก็จริงๆเป็นคนไข้หลักของเราเลย แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สามารถทำได้อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ดีเลยก็อยู่ตรงซอยอารีนะฮะ
ใช่
ซอยอะไรฮะซอย
ค่ะ ก็ตรงนี้อยู่ใกล้ BTS อารีค่ะ แล้วก็อยู่ถึงก่อนถึงซอยราชครูค่ะ ใช่ มีที่จอดรถให้
ที่จอดรถสบายมาก
แล้ววัยรุ่นคนนี้จะมาดัดฟันใช่ไหม
วัยรุ่นคนนี้คงต้องกลับมานะอาทิตย์หน้าแล้วว่ากันไป
อ่าฮะ ค่ะ
เราจะได้มี
ค่ะ
perfect smile วิงวิงให้ภรรยาภูมิใจ
จ้า
นะจ๊ะ thank you หญิงมากๆเลยหมอหญิงครับน่ารักมากเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ไปกับป้าน้อยนะ bye bye ไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวเรามิจะพาพี่ๆเขาไปตะลุยอารีกินนู่นนี่นั่นหนูไปนอนก่อนกินนมในรถเนาะ bye bye มา โอ้
All right, let's get something to eat, guys. Are you hungry?
Yes, I want to eat right now.
I'm super hungry. There's like a yummy place here called Tani. It's a very famous shop with yummy food.
Yummy, yummy.
Okay, but I'm tired of walking.
I'm super hungry. All right, we're here now. ถึงแล้วถึงแล้ว
เราชิมเย็นตาโฟเราไม่เหมือนคนอื่นเขา
หายไปหมดแล้ว We got you the
Did mommy put
น้ำเปล่า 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 น้ำเปล่า
that?
ชอบกิน
มันคืออะไร
มีหลายเจ้าด้วยนะแต่ละเจ้าเนี่ย
ขนมขบเคี้ยว
You're not gonna throw away my food,
เดี๋ยวมาเมจะโทรบอกให้พี่มุ้ยเอาทิ้ง
ไม่ต้อง
ก็เดมี่ไม่กินข้าว
ไม่อยากกินอะไร
งั้นเดมี่กินข้าวโอเค
ไม่
ไม่ก็ทิ้งนะ เดี๋ยวจะพาไปตะลุยซอยนู้นต่อ เป็นคนเดียวที่ไม่ยอมกินข้าว
I need to cry.
โอเคข้าว
อยากได้แต่
โอเคอยากได้แต่ข้าวนี่ไงก็ข้าวกับซอส หวาน
อยากได้แต่ข้า
ก็นี่ไงข้าว
ว
หวาน
ไม่อยากได้ข้าวอยากได้แต่ข้า
ช่วยกันเลี้ยงลูก
ว
Oh
You want egg today? Try a little bit.
Oh no, oh no. Demi's gonna eat the spoon too. Give me five. That was really yummy. Good girl.
Hey, we're in Soi Ari. We're looking for some milkshake or some food.
ขนมครกกินขนมครก ไหม
Dion, you want a donut? Donut ไหมครับ Donut ไหมครับ Donuts are here. Donuts are here.
What's my strawberry?
Yummy.
มะม่วง โอ้โห you want a coconut?
Bleh.
Dylan, coconut เอาไหม
ผลไม้ด้วย Wow, look at the fruit here.
Coconut juice, the coconut juice เอาไหม
I just want a milkshake, nothing else.
เฮ้ยมะม่วงทำไมใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ Demi, it's a giant mango. ใหญ่เท่าหน้าเดมี่เลย
Wow, this ใหญ่มากเลย ใหญ่เท่าหัวเดมมี่เลย
No, okay.
อ้าวเดี๋ยวได้ยังไม่จ่ายเงินเลย
แม็กเดียวให้น้องไปเลยค่ะ
ให้เลยเหรอฮะ โอ้ยไม่เป็นไรครับ
อยู่
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้ย เดี๋ยวเราตกนะ โอ้โห
เอา White chocolate strawberry หนึ่ง orange blossom หนึ่ง Earl Grey หนึ่ง
เดี๋ยวเราจะหามิลเชคให้ดิแลนก่อนนะ
ไป
เอาไป
ใครเอา dirty บ้าง หนึ่ง สอง สาม
อร่อยไหมคะ
ชอบแป้งนิ่มมากกว่า
แล้วเอามา เราชอบแป้งกรอบ
แข็งนี่มีเต็มตัวแล้วไม่ต้องละขอเป็นแป้งนิ่มมาก
ของกินค่ะของกิน Yum yum เดมี่ yummy โอ้ยอันนี้อะไรเอ่ย
ชานมมีความสุขค่ะของที่ร้านค่ะ
เธอเรา เอาให้เดมี่เหรอ
ค่ะใช่เป็นแฟนคลับน้อง
ว้า ย เดมี่มาขอบคุณค่ะที่เอามาให้ ขอบคุณค่ะ
วางไว้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
It doesn't taste like
วันนี้ได้ของกลับไปกินบ้านเต็มเลย หามิลเชคช็อกโกแลตให้ดิแลนไม่ได้ มันมีแต่ช็อกโกแลตแฟบมีแต่แบบช็อกโกแลตปกติดิแลนอยากได้แบบมิลเชคปั่นกับไอติมเป็นช็อกโกแลต ไอติมถั่วตัดผักชี ลองได้ไหมอ่ะ
น่ารักอ่ะ
ไม่เคยได้ออกจากบ้าน แล้ววันนี้เหมือนแบบเป็นการเปิดหูเปิดตาออกมาเที่ยว แล้วก็กระเตงลูกมาด้วย
เจอแล้ว เย้
We found it. Demi Rainbow bread เอาไหมคะ เอาไหมพ่อทำได้ทุกอย่าง หาให้ลูกได้ทุกอย่าง
ไม่ได้
Big kiss on the face. Big hug, big kiss on the face.
เอาไปกอดสิคะ
It's just a milkshake. It's just a milkshake. มากินเลย Okay, enjoy it.
นะบอกให้หน่อยได้ไหมเฮียไม่รู้ไม่รู้แถวนี้
Oh, that's okay. Enjoy your milkshake. I know you love milkshakes. Demi's happy too. She got a present now.
สำหรับวันนี้ฝนตกหนักมาก ตอนแรกจะไปขึ้นเรือไปให้อาหารปลากันดีออนก็งอแง
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านก่อนแล้วกลับบ้านก่อนแล้ว
กลับบ้านก่อนไว้คราวหลังมาใหม่
คราวหน้าละกันค่อยไปเที่ยวกัน อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าไปลุยที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์มาแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะจัดให้ใช่ไหมครับพี่ดี
Don't forget to like and subscribe. Bye. Bye bye.
Bye.